บอกสักคำคิดถึงบ้างไหม มอบดวงใจ เธอเก็บไว้ ความรักเอ่ยที่เคยให้ไป ยัง
ไอ้เต้า
เก็บไว้
พระเจ้าค่ะ
ในใจ
กูสาระไงห้ามใครร้องเพลง
หรื อเปล่า
นี่ใครมันกล้าฝ่าฝืนวะ
ก็มองไม่รู้พระเจ้าค่ะ
เร่งไปหาต้นเสียงบอกให้มันหยุด
ทะเล
ได้พระเจ้าค่ะ
จะไป
เอาเฮ้ยหยุด หยุดไม่ต้องร้องแล้ว ราชโอรสเขาจะสิงฉันไม่ชอบเสียงเพลงหยุดร้องได้แล้ว หยุดเลยนะ ไอ้นี่เหมือนกันที่นอนตั้งเยอะตั้งแยะไม่นอนเสือกมันนอนขวางโลงลิเก
มึงว่าใครเนี่ย
ว่ามึงอะไรเฮ้ย
อ้าว
ป่าพระเจ้าค่ะว่าพี่แกะพระเจ้าค่ะ
นี่ก็ว่ากู
ไม่ได้ว่าพระองค์พระเจ้าค่ะ
มันเงียบไปยัง
เงียบแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมาก
ไม่ร้องอีกแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์เชิญนอนตามสบายเลยพระเจ้าค่ะ ไม่ร้องแล้ว
ฉันรักเธอ ที่สุด
ร้อง แล้ว
รักเธอที่สุด รักแค่เธอเพียงผู้เดียว
พี่แก
พะยะค่ะ
ได้ยินไหม ได้ยินไม่เงียบเลย
ได้ยินไหม ยัง
ไปให้มันเงียบเลยนี่
ได้พะยะค่ะ
เราไม่ชอบเสียงเพลง
ห้ามเลย
ไม่ได้เรื่อง
อยากร้องที่อื่น ตรงนี้ห้ามร้อง
เฮ้ยหยุด หยุด
ภูเขา
ไม่มีภูเขาละเดี๋ยวระเบิดหินไปทำลูกรังให้หมดเลย บอกให้หยุดก็หยุดที่ยังมายืนตะโกนร้องอยู่ได้บ้าบอคอตีบเพลงแบบนี้ไม่ชอบฟังรู้ไหมเอาอย่างนี้ถ้าอยากจะร้องเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรได้ไหม นะนะนะตัวเอง เดี๋ยวเขามาเป็นแดนเซอร์ให้
มันเงียบหรือยัง
เงียบแล้วพี่ค่ะพอก้าวฉันบอกให้เงียบแล้วมันเงียบปิด
เฮ้ยเงียบกิบปิบเนี่ยมันเยี่ยวแล้ว
เงียบ เออเว้ย
เนี่ยปิบแล้วเนี่ย
ถ้าเงียบแล้วก็มานอนได้ขอบใจมาก
พะยะค่ะ
เนี่ยปิบแล้วเนี่ย
เขียนคิ้วสวยนะเราเนี่ย
แต่ได้ ฮะ พยายามเอาไม้บรรทัดขีดเลย ได้ดังใจได้ อย่าวีที่จะได้ยินตื่นมาอีก
แวบเดียวแค่ดู
เฮ้ย
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
มึงทำอะไรกันเนี่ย จะบ้าหรือเปล่า
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
คุณไม่ชอบเสียงเพลง นี่มึงกล้าขัดขืนกูเหรอ
จะรีบมาไปเพราะมันไม่ดี
ไอ้เต้า
นี่นา
พี่แก
ก็เลยแค่บอก
ไอ้แพน บอกให้มันหยุดอยู่นี่เลย
แฟนๆของก็คงมาดูใช่ไหม
จะหยุดหรือไม่หยุด
ที่เธอมาขอเบอร์ โทรก็ทางเล
บอกให้มันหยุด
ยอยากขอทั้งหลายทั้งมาอย่ารีบโทรมา
ไม่หยุดใช่ไหม ฮะไม่หยุดใช่ไหม
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์เนี้ยจะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ขอบคุณครับ
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ดูนี่ พากูเคลิ้มไปด้วย
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
ไม่ต้องเต้น กูจะไปดู มันเป็นใครวะ
ไปพระเจ้าค่ะ
เห็นหน้า
กล้าฝ่าฝืนกฎกู
รีบไปดูกันพระเจ้าค่ะ
ฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
พบกับน้องวิวสุธิตาครับ
ใจคงขาดวิวเธอเจอเธอเสียวว่ามีมือดีเข้าไป
นางเอกวัยหวาน
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจเย็นๆไว้ก่อนละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
โอ้โหไอ้นั่นมาไว
แต่เบอร์เนี้ยจะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ไม่ต้องเต้น เจ้าเป็นใคร แล้วไม่ชอบเสียงเพลง บอกให้หยุดร้องทำไมไม่หยุด คิดว่าสวยนักเหรอ หน้าตาไม่ดีร้องเพลงก็ไม่เพราะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
บอกให้หยุดไง เราไม่ชอบ จะหยุดหรือไม่หยุด
แต่เบอร์เนี้ยจะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ไม่หยุดใช่ไหมฮะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลง
ในบอกไม่ชอบเสียงเพลงไงพระเจ้าค่ะ
ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
ลืมตัวขอโทษที
โอ้โหนี่ลืมตัวเลย
เก็บรักษา
เริ่มจะเคลิ้มแล้ว
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
บอกให้หยุด ไม่หยุดใช่ไหม กูบอกให้มึงหยุด
กูไม่หยุด
บอกให้มึงหยุด
กูไม่หยุด
ถ้ามันหยุดมึงร้องไปเลย
กูไม่รอ
แน่
น้อง
ถ้าไม่ร้องอย่าร้องนะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลาฉันไม่ชอบความขี้เหงา
บอกให้หยุด
ไม่ชอบเมาที่ใจนางราดื่มกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา
อย่าขยง
ถึงไม่รักไม่ สวยปานนางฟ้า
เจ้า
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา
โอ้โห นี่นะไม่ธรรมดา
บอกให้มันหยุด
กูไม่หยุด
บอกให้มันหยุด
ก็กูไม่หยุดอ่ะ
ถ้ามันหยุดมึงร้องไปเลย
กูไม่ร้องแน่
ถ้าไม่ร้องมึงอย่าร้องนะ
เจอปุ๊บถูกใจปั๊บ
เอาละวะ
เลยขยับนะเข้าไปชิดเฉย หัวใจเลยกระโดดปั๊บความ
โอ้โห มากระจัดกระจายมาเลย
ใจฉัน
ตั้งหลักไม่ทันเลย
เลย ไม่ยอมก็บ้าแล้วจอดไม่ต้องแจวปล่อยมันเลยมา
นี่แน่จอดไม่ต้องแจว
โอ้ยน่าเบี้ย